มาปุ๊บมันน่าจะ เรียบร้อย บ้านก็ตรงเดียวกันหมดอะ เว้ย ดีไซน์เดียวกัน ใช่เขาดีไซน์เดียวกัน อุ้ยน้าผีน้าผี น้าผีอย่าน้าผี โอ้โหไม่โดนหัวใจสักทีแล้วโอ้ย ครับ เอาเอาเอา เออ ไม่โดนหัวใจสักที เราต้องขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวข้างล่างนะแป๊บนึงขอดูห้องนี้ก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ เอามาเลยอ่ะ ไหนเดินมายัง เดินมากันแล้วเดินมากันแล้ว เอ้ยผิดปุ่ม เอ๊ะ นู่น นู่น ไฟเขียวเขียว ยังได้ได้อยู่ยังได้ยังเก็บของด้วย แน่นึกว่าไปหมดแล้ว เออ ไปเลยนะผี แน่นอนตรงนี้มันโล่งเกินไป แถมมีตานั้นด้วยไอ้สัญลักษณ์ ไม่ โห โอ้กระสุนเป๋สุดๆเลย พระ แบบนี้ โอ้โหนะพี่ขอร้องละตายเร็วๆหน่อย เอาไปแล้วเหรอ แม่ง แบบนี้ลมแรงมัด ในนี้มีอะไรปะ อ๋อในนี้มีกระสุน ข้าไปคืนมาไปเฮ้ยระเบิด โอ้โอ้ โอ้เกือบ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  โอ้เกือบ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  ไปจากด้านหลัง โอ้โอ้ แต่วันนี้เมาส์สะบัดมาก ใครท่องคาถาอะไรอีก โอ้ ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไง โอ้โอ้วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ คำถามที่มีจะไม่ตายได้ยังไง ฮะตกลงเมื่อกี้ผีหรือคน ทำไมมึงไม่ตายทำไมมึงไม่ตาย เฮ้ยระเบิด เฮ้ย โอเคตายไปแล้ว ตาย ไปไหน มีไหม แป๊บนึง เราไปดูเก็บทองก่อนนะก่อน You can find key หาหาหากุญแจ อันนี้เหรอ ทำไมในนี้มาดูแปลกๆมีฮุกเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทอง มันก็ กดอะไรวะ F เหรอ ปุ๊บไปเลยจุ๊บลูก โอ้ อีกแล้ว อุ้ย ลงหัวก่อน ลงหัวก่อน ไปนะผีอย่าอย่าเข้ามา โอ้โดนสอง ดอกพร้อมกัน โอเค โอ้โหมึงจะหัวสะบัดไปไหน อ้าว โอ้โหหัว หัวมึงจะสะบัดไปไหน แม่งเอาหัวหลบไปเรื่อยๆเลย อ่ามีกระมีอะไรไหมกระสุนในห้องนี้ไม่มีอะไรเลย รีโหลดปุ๊บ มีอะไรให้เติมไหม ก็ไอ้ที่ไปเอาทองไง ทางออกอยู่ข้างๆอีกทางนึง ติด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  อ่า หนู แกเก็บอะไรไว้บนนั้นวะน่ะ ขึ้นอ่ะมาแล้ว เรือบินเหรอ ไอ้ฉลามบิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อีลอฟ มั้งไม่เคยอ่านชื่อมัน จำได้แค่ฉลามบิน เรือบินฉลาม เอียง อยู่ห้องที่มันออกมาหรือเปล่า <laughs> ก็ธรรมดามันเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ วันไทย อะไรใครมาตั้งหลัง เรียบร้อย หมดยัง อืม แล้วแล้ว แล้วก็มาข้าง ก็เดินเข้ามาด้านหลัง อุ๊ย ตัวไหลเพื่อน <laughs> ดีไม่ได้เอาอันนั้น damage มา โอ้โห มาเต็มข้างล่าง อ๋อ อันนี้กั้นอยู่ โอเค ไม่มีใครมาแน่ๆ ก็มาอยู่ด้านหลัง เอาอะไรมากกับโลกเวทมนต์ กระดูกสันหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระดูก กระดูกสันหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อ ทอง มืดมาก มืดมาก มันมืดแบบมืดมาก นะ แปะ ด้านหลังมา อุ๊ย อุ๊ย เด้ย ได้ไงวะน่ะ ไปลงตรงไหน อ๋อ อยู่นี่ วิ่ง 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 โอ้ โอเค ตรงนี้โล่งอยู่ โอ้ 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 หัวหลุดแล้ว โอ้ มืด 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 อู้ เอาล้มเลย เออ ทันไหม ได้ เฮ้ย ตายแล้ว ได้ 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 ได้แล้ว ตายแล้ว โอ้ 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 เกือบ โอ้ ไม่ต้องหัวเราะน้อง อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะกันสิน้อง โคตรถึก แล้วก็ตุบ วางไว้ใกล้เกินไปมั้ง ด้านบนมาปะ โอเค ด้านบนไม่มา ยัง เก็บของก่อน กระสุนจะหมดแล้ว อะไรเหรอ โอ้ เจ็บ แปลกๆปลดปล่อยน้องเหรออ๋อคุณพระถอยก่อนไหมอ๋อน้องหัวเราะเฉยๆโอ๊ยอย่าร้องเพลงกันอย่างงี้สิหนูตกใจนึกว่าต้องไฟต์ยังเก็บของมายังวาเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่าเพาะ checkpoint reload โอเค E to pick หือหือหือทำไมเปลี่ยนปืนนี้วะนี่ปืนอะไรอะอันไหนปืนแม่นกว่าเยอะกว่าอัน